ความจริงไม่ได้แพ้ มันแค่ไม่มีอำนาจ
ภัยแล้งปกคลุมทั้งป่า แหล่งน้ำแห้งขอด สัตว์เริ่มอดอยาก ท่านพญาเหยี่ยวบินลงจากฟ้า ประกาศจะช่วยทุกชีวิต เขาประกาศโครงการบ่อปลาทองคำ อ้างว่าจะทำให้ป่ามีน้ำตลอดไป สัตว์ทั้งป่าส่งเสียงดีใจ ความหวังที่หายไปกลับมาอีกครั้ง หมาจิ้งจอกถูกแต่งตั้งเป็นหัวหน้าโครงการอย่างเป็นทางการ งบประมาณก้อนโตถูกส่งถึงมือมันอย่างรวดเร็ว ตัวตุ่นขุดดินไม่หยุด แลกอาหารเพียงน้อยนิดในแต่ละวัน งบประมาณหายไปมากขึ้น หมาจิ้งจอกเริ่มอ้วนขึ้นทุกวัน นกฮูกผู้ตรวจงานรับของกำนันแล้วหลับตาข้างเดียวอย่างเงียบงัน1 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว โครงการถูกประกาศว่าสำเร็จ แต่บ่อเห็นตื้นและแทบไม่มีน้ำให้ดื่ม รายงานถูกส่งขึ้นฟ้า อ้างวัสดุพรีเมียมราคาแพง10 เท่า วันเปิดตัวมาถึง สัตว์ทั้งป่ากลับเงียบงัน ลิงน้อยถามด้วยเสียงสั่น งบประมาณตั้งเยอะ ทำไมได้แค่นี้ หมาจิ้งจอกตวาดทันที ผู้สงสัยถูกตราเป็นภัย ท่านพญาเหยี่ยวรับรังขนทองคำก่อนประกาศว่า โปร่งใสต่อหน้าทุกชีวิต สัตว์ทั้งป่ายังหิวน้ำ แต่หมาจิ้งจอกกลับอ้วนท้วน นกฮูกหลับสบาย เหยี่ยวยังบินสูงเหนือป่า บ่อปลาทองคำไร้น้ำ
งบประมาณที่ถูกโกงไป ไม่ใช่แค่ตัวเลขที่หายไป แต่มันคือโอกาสในชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนที่ถูกขโมยไปนั่นเอง